One, two, three, four. Two, one.
โอ้ยบรรยากาศดีเว้ย อากาศดีมากเลย
เอาแล้วแฟนไอ้นั่นน่ะ
มาแล้ว เด็กน้อยมาแล้วแล้วลูก ฮะ บอลมาแล้ว พอพอสิพอสิ บอลมาแล้ว แล้วก็จะมอกันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสกันเรียบร้อยแล้วนะเช้านี้เราต้องไปวันเดินนะคะ ไปปีนเขาเดินเที่ยวน้ำตกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นรถบัสอของของของที่นี่เนาะไม่ใช่ว่ารถบัสนำเที่ยวนะคะ แค่วันนี้เป็นวันหยุดแล้วที่จอดรถมันหายากนะคะ เราก็เลยต้องนั่งรถบัสไปโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าจอดรถไง บรรยากาศด้านนอกนะคะ สวยมากเลย มีแต่หมอกโอ้ยตายละตายละโอ้ยข้างนอกสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขยันขยันนะลูก
คนน่ะเหมือนคนเลย
ใช้แค่คนน่ะ เป็นคนเขาตัดเป็นคน
กูกูเอากูนาย
Und für die Frau? Für die Frau?
Das, das sind die Glocken.
Vergessen to take deine von Thailand ist.
Ja, ja, genau.
Deswegen ja, glaube ich.
โอ้ยสวยมาก ใหญ่อลังการสุดๆเลย โอ้ย โอ้ยอลังการมาก โอ้ย สวยมากเลย
One, two, three, four. Two, one.
ความพยายามสูง ความพยายามอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเอาจะถ่ายรูปกับอีตัวเลี้ยงผา สวยมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในจุดชมวิวชั้นที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นข้างบนเลย อันนี้ปูเก็บบรรยากาศมาให้ดูชั้นที่สองนะคะ เส้นทางการเดินชมน้ำตกจากชั้นแรกจนถึงชั้นบนสุดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเดินเร็วหรือเดินช้าเนาะ เพราะว่าอย่างพวกปูเนี่ยปูมีเด็กก็อาจจะทำให้เดินช้าหน่อยก็ใช้เวลาในการเดินเยอะหน่อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปดูน้ำตกอีกชั้นหนึ่งนะคะ
A million stars here in the shadows. I know you're scared.
โอ้ยมันเปียกอ่ะ โอ้ ย
Take my hand together,
so stark
we'll make a stand.
มันแรงมาก
We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what say.
อุ้ย สวยไปไปไป
No more hate.
อุ้ย
Just admit that you're just afraid.
โอ้
Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me,
โอ้ my god เปียกเปียก
don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
แรง มาก
Then we can live a better day.
Was? Bist du schon müde?
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the poor. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
โอ้ละอองน้ำฮัลโหล มักโตนาตาชา มักโต Hi Leute ja ของจริงนะคะ
Ja,
อื
was
ม
hast du ein?
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสวยไหม ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปชั้นบนนะคะ ใช้เวลาอีกประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จะถึงข้างบนนะคะ หลังจากที่เราเติมพลังเรียบร้อยแล้วกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว แต่ก็เหนื่อยอยู่ <laughs> เหนื่อยนะเนี่ย
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come Together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
ณตอนนี้เราเหลือแค่สองคนนะคะ แล้วก็ผู้ชายอีก สามคน นอกนั้น เดินลงหมดแล้วค่ะ <laughs> คือไม่ไหว เขาบอกว่ามันชันแล้วก็ มันค่อนข้างใช้เวลา ในการเดินขึ้นนิดนึง เขาก็เลยไม่ไหวขอตัวไปนั่งรอที่ร้านอาหารข้างล่างแล้วนะคะ เหลือ แค่คนอึดถึก อยู่สองคน <laughs> อึดและถึกค่ะ <laughs> เหนื่อย คือตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงบน จุดสูงสุดของน้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวปูให้ดูนะ ตรงนี้คือจุดสูงสุดของน้ำตกนะคะ ถ้าเดินขึ้นไปข้างบนก็อาจจะเป็นทางน้ำไหลไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้คือข้างบนสุดของน้ำตกนะคะ แล้วก็ตรงที่เขายืนถ่ายรูปกันตรงนู้น ก็คือตรงที่เรายืนถ่ายรูปกันเมื่อกี้นะ ศาลทหารเสือนะคะ <laughs> เดินไป เรียงตามอายุเลยนะคะเนี่ย
Oder du wartest bis Zug vorbei und dann kannst du machen.
พี่บุ๋มมาแล้ ว พี่บุ๋มมาแล้ว ไหนอ่ะมาแล้ว
So. Okay, you can make them if you want.
สวยจังเลย พนักงานหั่นมือใหม่นะคะอันนี้
จะเอามือจะเอามือไปด้วย
ไม่เอาฉันถ่ายวิดีโอ นี่พนักงานย่าง พนักงานขูดมะละกอ แม่เสือทั้งหลายทั้งเออแม่เสือสาวทั้งหลาย ย่างไปค่ะอันนี้ก็หั่นไปนะคะ ต้มคาร์ทอฟเฟิลนะคะอืม นู่นผมผู้ชายนั่งดื่มค่ะ อาหารเย็นนะคะ ไก่ย่าง ส้มตำ ลาบเป็ด
ลาออกแล้วมาเปิดร้านอาหาร
อันนี้คืออะไร มันเดิน รู้สึก ไม่ไม่มีแรง มันเดินแบบว่า มันไม่มีแรงมากๆเลย เออ อะไรวะ โอ๊ยเอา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 
โอ้ยเอ้ยหนอ
อันนี้เสือทำกับข้าวนะคะ ดูเสือนะคะ เสือทำกับข้าว
ทำหน้าให้
อันนี้ก็อีกเสือหนึ่งอ่าสวย วิดีโอค่ะ โอ้ยคนละไม้คนละมือ น่ารักที่สุด อีกคนนั้นน่ะนั่งอืด ไม่ได้ทำอะไรเลยอืดอย่างเดียว ลีดเก่า เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิ ดีนะ
เอาเอาจริงหนูก็ปิดดิหนูนึกว่าหมดแล้ว
มหากรรม มหากรรมอาหาร
ถ่ายแล้วส่งด้วย
มหากรรมอาหารนะคะ
โอเค
เหล้านะอยู่ในตู้
ตลอดเลย ในสายตาแม่เราก็คือเด็กอะเนาะ
แม่รักที่สุด
เกลี้ยง หมด <laughs> กินอะไรกันเนี่ยจนหมดเนี่ย
เขาไปลงเพจไง
ตอนที่มันกำลังกินมันยังเยอะอยู่ไงนี่มันกินหมดแล้วไง
เราก็ถ่ายไปก่อนแล้วไง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday ตรงนี้เนาะ
Happy birthday.
ของขวัญ
เ
อันนี้คือพี่บุ๋ม พี่เล็ก พี่ฮอน ฉัน พี่ไลวันเกิด เอาซีน เอาซีนเอาไม่ใช่
คุณนั่งดีๆก่อน
อย่าคว่ำเด้อ
เออ
ข้างในมัน
ก็เอามือดึงไหมล่ะ
มันจะเสียงดังไม่หรอกเพิ่นเป็นผู้ดีไงเพิ่นก็ต้องแก่แบบนั้น
ต้องเปิดนิดนึง
เพราะว่าเพิ่นจะไว้ปีหน้าด้วยไงคือกระดาษ
กระดาษเนี่ยต้องเอาแบบว่าไปห่อให้คนอื่นไง
อ่ะดิกูรู้ดี
มันรีไซเคิลดีเนาะ
กระดาษสวยใช่ไหม
มาขาดแล้วแหละ
มันเมาแล้วล่ะ
มาเนี่ยมันระวังอกใส่ป้าปุ๋มนะ
ป้าบุ๋มกระดาษนะ
เออหกสิบป้าเมื่อไหร่ที่ได้เต้
มามี
มามี่
จูลิกุง
ไม่ได้ทำหน้าที่เลย
I am sorry จักรจี้หัวใจ
โอ้ดังแค่เชิญ
เด็กๆกินไหม
ถูกใจมาก
อ่ะแล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงไอ้ข้างบนอ่ะ ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
พี่บุ๋มถือสิ ถ่ายสิ
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อมีตังค์ด้วย
ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงอ่ะถ่ายถ่าย
ถ่ายคลิปหน่อยถ่ายคลิปหน่อย
เดี๋ยวฉันจับให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันมัน
พี่สุย
อ่ะเดี๋ยว moment moment เอามา
ไอ้ซุยห่วงไปโมเมนต์
ไม่ใช่ของของเขากินอยู่ไงอ่ะโอ้ยตูดกับบ้าน
ตูดไม่ตูด
มันหมดแล้วอะ
มันขาด
ดีแล้วมัน
เบิดเลยสะพายมันค่ะ
เบิดเลยของที่ขังไว้
ตายแล้ว
อุ้ยมันก็ขาด
ทำอะไรไม่เคยเป็นเรื่องเป็นราว
เธอเธอขาดทำอะไรได้เป็นเรื่องเป็นราว
เอาดึงดึง
ไม่อยากอายเขาไหมน่ะดึงมาขาดเนี่ย
ดึง
โอ้ยตายแล้วโอ้ย
มีอีกเหรอไม่หมดแล้วซิปหน้าไอ้ข้างหน้ามีอีก
โอ้ยแล้วไปของใส่ข่อยค่ะดังที่เชิญค่ะ
ก้นคือก้นเลยหยุดอยู่ตรงหน้าไอ้สุยแล้ว
สุยเป็นไงอากาศข้างบน
ทำไมรู้ใจมากเลยว่าฉันชอบใช้เป้ใช่ไหม
ใช่
กั้นหายใจประมาณยี่สิบนาที
พูดเล่นอย่าเชื้อลีก
อะไรลูกอีก
ไม่ใช่ในนั่นน่ะเออ
อย่ามีอะไรอีกตรงนั้นอ่ะโอ้ยดังที่เชิญค่ะฝากขอบคุณ
จ้าไอ้
ใส่เลยนะใส่เลยนะ
มันจำฉันจำได้เสื้อตัวนี้ฉันบอกว่าเออมันสวย
เธอชอบเออ แม่ฉันก็เลยบอกว่าเอาไปให้ติตา เอาไปปะปู
ถ้าฉันใส่ในท้องลายออก
เย้
มันจะปิวมา มันก็จะปิวมา
กินห้ามกินอะไร
โอ้ยเป้
ห้ามไป
ถูกใจมากเลยอ่ะขอบคุณมากค่ะ
น่ารักสวยเหมือนคนซื้อเลย
เหมือนคนซื้อเลย ฉันเล็งแล้วเล็งอีกนะอีเป้ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งที่ว่านั่นอ่ะ
กันน้ำอันนี้กันน้ำได้
อันนี้วัสติกนะจ๊ะ จากลอนดอนนะจ๊ะ
ต้องให้มันใส่เลยเพราะมันชอบไปทุกที่ประเดน
เอาใหม่ดิกดใหม่ดิ
มันได้ใช้แน่นอน
ใช้คุ้มแน่
ไม่มันได้ใช้แน่นอน
เออได้ใช้แน่นอน
ก็เดี๋ยวดูมันก็ดับ
ตอนนี้เวลานั่งดื่มนะคะ
วิถียูทูบ
วิถู <laughs> วิถู ถูถูกันถูถูทีทีไปไปงั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะไปนอนกันแล้วนะ
ยัง
ใกล้แล้วยังอีกนาน <laughs> รอให้หมดขวดก่อนใช่ไหม
โอ้คงไม่หมด ทั้งหมดนี่พรุ่งนี้
โอ้ไม่หมดเพราะว่ายังยังเมามาจากตัวไอ้ที่น้ำตกอยู่เลย
คิดอะไรกันนะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า
เออ แล้วคนเดียวอ่ะพี่
แล้วขวดนี้ถ้าไม่หมดเอากลับ